ต้องขอเล่นเกมแล้วแบบเนี้ย เซียนอ่ะเซียนอ่ะอยากจะเล่นเกมอ้าวเฮ้ย อ้าว ไม่เป็นไรอ่ะ อ๋อมันต้องเปิด VT กันก่อนนะ มาทุกคนครับเดี๋ยวเรามา เปิด VT กันก่อนเลยดีกว่านะครับป่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าวิธีการเปิด VT นั้นเป็นยังไงนะฮะป่ะ ก่อนอื่นก็ขอ restart เครื่องก่อนเลยกัน restart เครื่องครับ restart เครื่อง ปิดไป นี่ฮะ รอจากเบิร์ดรอจากเบิร์ด มา ปั๊บ กด F2 รอไปเลย นี่ F2 F2 กด F2 ย้ำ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  กด F2 เข้าบ่ เข้าไปออดไหม เอาไม่เข้าครับเอาใหม่ฮะ restart ก่อน restart ก่อนโอ้โหไม่เข้าไม่เข้าเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ กด F2 นะฮะเดี๋ยวรอปิดก่อนนะ มันยังไม่ปิดนะยังไม่ปิดมันยังไม่ปิด คลิปนี้จะไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็เดี๋ยวเรา อ่ะนะ กด F2 ฮะ กด F2 รอไปเลย F2 นะ F2 ไงปึ๊บ โอเค กด F2 แล้วมันจะเข้ามาอย่างนี้ นะครับ ก็ให้เราไปที่ นี่ activate ตรงนี้ ไม่ใช่ activate advanced นะครับ advanced ตรงนี้เลยนะครับ จากนั้นเนี่ยให้เราไปที่ ข้างบนนะครับ advanced ก็คือ advanced นะครับ advanced เราก็ไปเลื่อนหาดูคำว่าเนี่ยครับ CPU ตรงนี้ แล้วก็ไปที่ตรงนี้ I เนี่ย Intel นะครับ Intel ตรงนี้เลยนะครับ VT นะ Virtualization นะครับ นี่ปึ๊บกดตรงนี้มัน อะไร disable อยู่ใช่ไหมเราก็ไปที่Enable ไปแค่นี้ฮะ แล้วก็ กด F10 เลยเนี่ยนะกด F10 F10 มันจะได้ขึ้นมาอย่างนี้ ให้เรากด ตรงกลางก็คือกดโอเคฮะ เครื่องมันก็จะดับทันที จากนั้นเนี่ยฮะก็รอ รอก่อนรอก่อน เครื่องไม่บูตเครื่องไม่บูต อ่ะเข้ามาแล้ว เดี๋ยวผมขออนุญาตใส่รหัสก่อนนะฮะ โอเค ใส่รหัสเรียบร้อย ลองเปิดดูซิว่ามันเป็นจะไดมันเปิดโปรแกรมได้หรือเปล่า มา ได้ละ โอ้โห แค่นี้ครับผม ถ้าหากว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผม เอาเป็นว่าวิธีการเปิด VT สำหรับบอร์ดรุ่นนี้ก็ง่ายๆนะครับ อย่าลืมเข้าไป ตั้งค่ากันด้วยล่ะ นะฮะเพิ่มประสิทธิภาพในการเล่นเกม โดยใช้โปรแกรม Bluestack นะครับ โอเค เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ